ปังชาไทยนะครับผม โอ้โอ้ my god สวัสดีครับทุกคนมาพบกับกอล์ฟเลยครับผม วันนี้ผมทุกคนเราก็หลายคนอาจจะงงผมว่าเอ้ยไอ้นี่มันเป็นใครเนี่ยผม ผมชื่อกอล์ฟนะครับผมตอนนี้เราเปิด channel เป็นของตัวเองผม ชื่อว่า Golfrittiii นะครับ ทุกคนสามารถกดติดตามได้หมด สาม ช่องทางผมมีอะไรบ้างผม หนึ่ง YouTube นะครับผม สอง แฟนเพจ Facebook นะครับผม สาม Instagram นะครับผม ลิ้นพันกัน Instagram นะครับผมเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ให้นะครับ ตรงนี้นะครับผมมาช่องเรานะผมก็จะพาทุกคนไปหาของอร่อยๆกินกันนะครับผมในจังหวัดเชียงรายครับผม เพราะว่าเราเป็นคนเชียงรายนะครับ ทุกคนแล้วก็เราก็อยากจะพาทุกคนไปหาของอร่อยกินกันนะผม เดี๋ยวเรามาทำพิธีเปิดช่องด้วยกันนะผม อ่านับด้วยกันสาม สอง หนึ่งเย้ครับผมมาครับผมอ่ะมาวันนี้ร้านแรกครับผมที่เราจะไปทานกันครับผม ชื่อว่าร้านชาโลมเบเกอรี่นะครับผม มาครับผมตอนนี้เราก็ถึงที่ร้านชาโลมเบเกอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็นี่ผมเป็นหน้าตาของร้านนะครับ ทุกคนเวลาทุกคนเดินเข้ามาเดี๋ยวตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเอาใหม่เอาใหม่เราเราเดินเข้ามา ทุกคนเดินเข้ามาผมทุกคนก็จะเจอเคาน์เตอร์ แล้วก็เจอพนักงานสุดหล่อสุดสวยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับผม แล้วก็นี่ต้องมีตู้เค้กผมชาโลมของจริงจะต้องมีตู้เค้กนะครับ ถ้าเจอเข้ามาแล้วไม่เจอตู้เค้กก็คือ ไม่ใช่ของจริงเด้อ นี่นะครับผมทุกคนมาอยากบอกเลยว่าทำไมเราต้องมาร้านนี้เป็นร้านแรกนะครับ เพราะว่าบอกเลยว่าเจ้าของร้านหน้าตาดีมากๆนะครับ มาพบกับเจ้าของร้านกันไหมมาดูกันไหมนี่นี่หนึ่งสองสามป่ะ โอเค ผมเองผมเป็นเจ้าของร้านนะผมก็ก็ก็เปิดร้านนี้เองนะครับ เมื่อกี้เรายังไม่ได้สั่งผมนะเรามาหาที่นั่งกินกันก่อนนั่งนั่งตรงไหนดี ตรงนี้คนก็เต็มตรงนั้นคนก็เต็ม เดี๋ยวเราเดินพาเดินรอบร้านนะครับ เรามานั่งกันตรงเบาะนี้ดีกว่าผมชอบนั่งเบาะนี้ อันนี้เป็นความเป็นความเป็นความชอบพิเศษนะครับผมที่แบบที่ชอบเบาะตรงนี้ผมวัยรุ่นก็จะชอบนั่งตรงนี้นะครับไปหาที่นั่งกันดีกว่า ไปมาแล้วนะครับผมทุกคนบอกเลยว่าถ่าย vlog นี้ไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับผม ยากมาก มามาดูเมนูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมนี่เขาเอาเมนูมาให้เราละขอบคุณครับ มาดูกันวันนี้เราจะกินอะไรกันนะครับผมวันนี้ชามะนาวดีกว่า ช่วงนี้เรา diet นะครับผมชามะนาวหนึ่งแก้วเขามีเมนูให้ลูกค้าเลือกเยอะมากนะลูกค้าดูสินี่นะครับผมมีมากกว่า ยี่สิบ เมนูแต่เขาบอกว่าเมนูแนะนำเมนูแนะนำก็จะมีโกโก้นะครับมีโกโก้กีวีสมูทตี้ลิจิสมูทตี้อันนี้มีแบบมีพยาบาลคนนึงสวยๆครับผมเขาบอกว่าเขาชอบกินแบบกีวีสมูทตี้มากๆเลย นี่เป็นเมนูนะครับผมดูเมนูที่ลูกค้านี่เป็น เมนูที่ร้านเขาบอกเขาเขาโฆษณาว่ามีเมนูมากกว่า หกสิบ เมนูแล้วเออเยอะจริงๆนะครับแต่ที่มาต้องสั่งไม่ได้ก็คือเค้กเมื่อกี้เราสั่งเค้กไปแล้วเราเค้กส้มนะครับผม เค้กส้มแล้วก็ไอติมหม้อไฟนะครับผมไอติมหม้อไฟเขานี่เป็นกระดาษนะครับผมแล้วเขาจะมีให้ติ๊กด้านหลังแบบนี้นะครับนี่เขาจะมีให้เราติ๊กไว้ว่าเราจะเอารสชาติไหนได้หมดแปดลูกผมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับหนึ่งหม้อหนึ่งร้อยยี่สิบบาทได้แปดลูกนะครับแล้วก็เพิ่มท็อปปิ้งอย่างละสิบบาทมีท็อปปิ้งมีหลายอย่างมากขึ้นแต่ละราคาก็ไม่เท่ากันนะครับ มีปังปิ้งด้วยวันนี้เราจะสั่งมาทุกเมนูเลยโอเคไหมสั่งมาทุกเมนูเลยที่เป็นแบบ the best ของร้านเขานะครับผมก็ ครับผมระหว่างที่เรารออาหารกันนะครับทุกคน ก็เราบอกเลยว่าเดี๋ยวท้ายคลิปนี้เรามีแจกผม gift voucher ให้กับลูกค้านะครับ ให้กับทุกคนที่ให้กับไม่ใช่ลูกค้าให้กับชาวแฟนเพจของเราผม Golfrittiii ทุกคน ถึงตอนนี้ผมจะมีอยู่อยู่น้อยมากนะครับผมแต่ทุกคนช่วยกันแชร์ให้กอล์ฟหน่อยนะครับผมมาแล้วนะครับ เราได้น้ำมาแล้วนะครับ อืม เราได้น้ำมาแล้ว ครับ อันนี้เป็น signature ของเขานะผมที่เขาบอก เพราะว่าซอสทุกตัวเขาทำเองเออ อร่อย <laughs> นี่ผมนี่ขนมปังชาเขียวนะครับ เห็นไหมเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมมันโฟกัสไหม โฟกัสปะ โอ้โอ้โอ้ ผมไม่มันเหมือนจะไม่โฟกัสเลยทุกคนเออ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 อย่างนี้ได้ นี่ปังชาเขียวนะครับ นี่ปังชาไทยนะครับผม โอ้โอ้ my god ตกครับไม่เป็นไร โอ้ตกอ่ะ เอาเดินไปก่อนครับ อร่อย อืมอืม ตกเต็มเลย ทุกคน คือผมมาชอบมากเพราะว่าที่ร้านเราทำเค้กชาไทยชาเขียวใช่ไหมครับ แล้วตัวเนี้ยมันก็เป็นซอสที่อยู่ในเค้กด้วยทุกคนแบบหลายคนชอบกันเลยเราก็มาทำแบบเป็นขนมปังชาไทยชาเขียวนะครับผมตัวนี้แบบกินบ่อยมาก มันตกอ่ะเสียดายมากเลย มาแล้วนะ อันนี้เป็นไก่บุญชูนะครับทุกคน signature ของร้านเขานะครับนี่ มันกรอบมากเลยทุกคน ทุกคนได้ไอติมหม้อไฟมาแล้วนะครับ ทุกคนดูนี่ โอ้ my god ทุกคนดูสิ ไฟไหม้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 ไม่ไม่ไม่ ไอติมหม้อไฟผมเลยทุกคนดูใกล้ๆ มันก็จะมีควันออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถตักกินได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับ สวยไหม อืม เข้ามาเช็คอินกันบ่อยบ้างครับผมแล้วก็เพราะว่าจะได้แบบ วีโอ เท่ๆผมลงใน story อะไรอย่างเงี้ย เรามีคนมานั่งกินด้วยกับเราแล้วนะครับผมตอนนี้ ไอฟี่อิเสือหน้าเข้ามาครับ เอาผมทำไมมืดขนาดนี้เนี่ย อันนี้อาร์ผมน้องอาร์เพื่อนเด็กของเรานะครับ ก็มากินกันนะครับผม อันนี้เป็นเคฟเย็นนะครับผมเคฟเย็นเคฟเย็นเคฟเย็นเดี๋ยวตักให้อันนี้คือเป็นเคฟเย็นบราวนี่นะครับ ทุกคนราคาน่ารักมากเพียงห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ ชอบอะไรในร้านชาลม
ชอบเค้กฝอยทองครับ
เค้กฝอยทองเหรอ
มันอร่อยมาก
ชอบไอติม
ไอติมอะไร
ไอติมหม้อไฟ
โอ้ทำไมอ่ะมันมีควันเยอะอี
ใช่ มันดูแบบสวยดูอลังดีแล้วแบบในนั้นก็มีไอติมแบบหลายๆรสอย่างเงี้ยค่ะ
เท่าไหร่
ร้อยสี่สิบเก้าใช่ไหม
ตึง ตึงไม่ได้
เตรียมก่อน
เตรียมก็ร้อยยี่สิบยังไม่หมดอีกเหรอ อะไรน่ะ ปังเย็นนะครับโอ้ my god ปังเย็นทุกคนดูปังเย็นนี้ ราคาเห็นที่ชอบกินปะ
ชอบชอบชอบ
กี่บาทกี่บาท
อืมสี่สิบเก้า
ไม่ใช่หกสิบเก้าครับผมนี่หกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคนดูสิดูศพศพของเรา ดู แฮ่ ทุกคนในร้านก็จะมีมุมถ่ายรูปสวยๆนะเนี่ยคือที่ร้านเขาจะเน้นแบบธรรมชาตินะครับ
ขอเพลงแบบฟัง
ก็มีธรรมชาติธรรมชาตินี่ โอ้ทุกคนอิ่มมากๆนะผมนี่นี่คือซากศพของเรานะผม ซากศพของเรานะครับ ก็ทุกคนครับผมซากศพดูน่ากลัวไหมวะก็ใครชอบนะผมคลิปที่อยากให้เราไปทานไปกินของอร่อยๆแบบนี้ผมก็สามารถกดแชร์ให้เรากดถูกใจให้เรานะครับผม แล้วในคลิปนี้เรามีรางวัลให้นะครับผมเปิดคลิปของเราเปิดว่าไม่ใช่ เปิดคลิปของเรานะผมเราแจก gift voucher ทั้งหมด ห้ารางวัลนะผมรางวัลละสามร้อยบาทนะผมใครอยากได้ผมกดแชร์ให้เราขอให้ถึงหนึ่งร้อยแชร์เราจะ random ชื่อผู้แชร์นะครับผมเข้ามาในประกาศรางวัลในแฟนเพจนะผมใครอยากได้ก็ช่วยกันแชร์นะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับผมลาลาบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม